สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 02:20 ตื่นมาทำไมเอ่ย ตื่นมาทำไม 02:20 คือป๊าป๊ายังไม่กลับจากงานเลี้ยงนะคะ ก็นอนไม่หลับด้วยแหละเนาะ เป็นห่วงอะไรหลายๆอย่างเนาะ เพราะวันนี้กิ๊กมีแผนที่จะไปลากแฟนเที่ยวคนเดียวเนาะ แต่ก็สุดท้ายแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปคนเดียว เพราะว่าเดี๋ยวมีพี่บอลตามไปด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูต่อละกันนะคะ ว่ากิ๊กจะนอนต่อไหม หรือว่าจะเก็บของแล้วก็ขึ้นรถไปเลย แล้วก็ไปแบบสว่าง หมายถึงว่าแบบเดินทางสักตีสี่ตีห้าแล้วก็ไปสว่างที่ทะเลตอนเช้าอะไรอย่างงี้เนาะ เดี๋ยวดูก่อนละกันนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่ ตีสี่นิดๆนะคะ กิ๊กก็อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ ยังไม่ได้ลงหน้าอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าเก็บของนะคะ ทยอยเก็บของนะคะ ก็เสร็จแล้วเหลือยกขึ้นรถ ซึ่งข้างนอกอ่ะมันยังมืดอยู่ค่ะ ก็คือแบบยังกล้าๆกลัวๆอยู่เนาะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าถ้าแบบถ้าโอเคก็หมายถึงว่าถ้ากล้าก็จะออกไปตอนนี้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นอะไรนะ การเริ่มต้นในการแคมปิ้งที่ดีนะคะ ที่แบบเราสามารถตื่นตัวได้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็เราต้องไปคนเดียวค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวลองดูกันว่ากิ๊กจะไปลงเอยที่ไหน อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ ไปเลยทุกคนคะ ตอนนี้กิ๊กก็อยู่ที่บางแสนนะคะ แบบเป็นจุดใกล้ๆบางแสนนั่นเองเนาะ ก็คือด้วยความที่กิ๊กอะน่าจะลดน้ำหนักมั้ง ก็คือแบบรู้สึกไม่หิวข้าว ไม่ได้กินข้าวมาประมาณสัก3 วันนี้วันที่4แล้วนะคะ ที่ไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะ แล้วก็ทานอะไรก็ได้น้อยมากๆ แล้วเผอิญเนี่ยวันนี้รู้สึกว่ามือไม้สั่นแบบเพลีย รู้สึกแบบ มือสั่นอะคิดว่าน่าจะน้ำตาลตกเนาะก็เมื่อกี้ก็คือกิน น้ำแตงโมปั่นไปแล้วนะคะแล้วก็ข้าวก็กินได้น้อยมากๆเลยเนาะก็เดี๋ยวพยายามจะขับรถให้ safe ที่สุดเนาะแต่ว่า <laughs> ช็อตเมื่อกี้ก็คือยูเทิร์นแล้วก็แบบ ล้อท้ายอะปีนฟุตบาทด้วย คือตกใจมากนะคะเดี๋ยวจะขอพักสักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะแต่จะบอกว่าแบบน้ำหนักมันลดจริงๆนะวันที่4ใช่ปะน้ำหนักกิ๊กลดไป2โลอะ ซึ่งมันแบบพีคมากแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ได้แบบ บังคับตัวเองนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันไม่หิวเองอะไม่รู้เป็นอะไรช่วงนี้เนาะอาจจะเหนื่อยๆหรือแพ้แดดหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะคะโอเคส่วนวันนี้จะไปกางเต็นท์ที่ไหนเดี๋ยวจะเก็บภาพมาให้ดูนะ บาย
เนื่องจากจุดกางเต็นท์นะคะห่างจากบางแสนนะคะไม่ไกลเนาะดังนั้นกิ๊กขอแวะนะคะไปเดินเขาสามมุกก่อนนะคะซึ่งที่นี่ก็จะมีวิวที่ค่อนข้างน่าประทับใจมากเลยค่ะทุกคน มันสงบ มันเย็นนะคะแล้วก็มันทำให้เรารู้สึกแบบคิดทบทวนอะไรหลายๆอย่างนะคะทำให้เรารู้สึกแบบ ดีมากขึ้นเนาะ ใครอยากหาที่พักใจใกล้กรุงเทพกีแนะนำที่นี่เลยนะคะเขาสามมุกค่ะโดยเฉพาะวันธรรมดาเงียบสงบมากเลย จากบางแสนมา Disney camp นะคะใกล้มากๆเลยค่ะทุกคน
ทุกคนคะตอนนี้ก็ บ่าย 2:30 ซึ่งแดดดีมากดีจนแบบไม่กล้าลงจากรถเลยจ้ะ เดี๋ยวขอให้มันร่มกว่านี้เนาะสัก4 โมงนะคะเดี๋ยวกิ๊กก็จะลงไปกางเต็นท์นะ โอเค น่าจะเป็นบึงธรรมชาติอะไรประมาณนี้เนาะ แต่ได้วิวเขาแบบเขาเป็นลูก แบบนี้แล้วก็เป็น มันก็เป็นเขาแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามจะเป็นแบบ เหมือนที่เขาให้ตกปลามั้ง นะคะแต่คิดว่าน่าจะแบบตกปลาแบบเสียตังค์เพราะว่ามันมีอะไรนะ อุ๊ยปลาตัวใหญ่ มันมีแบบ เหมือนจะมีหลังคาให้อ่ะเป็นโครงหลังคาให้อะไรเงี้ยหรือเปล่าไม่รู้อันนี้คิดไปเองเดี๋ยวจะลองถามพี่ที่เขาเป็นเจ้าของลานดู ค่ะลานก็ไม่ได้เป็นลานใหญ่นะเป็นลานเล็กๆที่เขาแบบ จำกัดคนแหละ จำกัดแต่ว่าเล็กแต่ว่าบรรยากาศคือโล่งอ่ะไม่ได้เล็กแออัดอ่ะ
นึกแบบโล่งเดี๋ยวกิ๊กอาจจะขอเปลี่ยนไป โซนข้างบนตรงนั้นมั้งเดี๋ยวต้องถามคุณแฟนก่อน หรือว่าไปโซนข้างบนดีกว่าเผื่อแบบจะเก็บสายอะไรเงี้ย ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ตอนแรกจองตรงนี้ไว้เป็นล็อกที่7กับ8มั้ง นี่7อันนี้8หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวจะขอย้ายไปข้างบนตรงโน้นซึ่งมันจะมีต้นไม้ซึ่งเราสามารถนอนตื่นสายได้แต่ว่าถ้านอนตรงเนี้ยคือกลางแดดเลยจ้ะ
ตอนนี้กิ๊กอยู่โซนด้านบนแล้วนะคะ วิวก็ดีมากแล้วก็ร่มมากด้วยนะคะ เดี๋ยวจะหาที่กางกันอีกทีนึงนะ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind
นี่นะคะเพื่อนๆตัว Black Dog ที่อีกพูดถึงนะคะ เมื่อทริปที่แล้วเนาะไม่ได้รีวิวให้ดูนะคะ เนื่องจากก็จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเด็กๆมาด้วยเนาะแต่วันนี้พอจะมีเวลาที่จะ ให้เพื่อนๆเห็นรอบๆเต็นท์นะคะ ก็คือ เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้นะคะ ข้างนอกก็จะเป็นเหมือนมุ้งข้างในก็จะเป็น ที่เป็นผ้าใบไม่รู้เขาเรียกอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันกันฝนนะ อยู่ด้านในนะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้สองฝั่งซ้ายขวานะคะ ส่วน ด้านหน้านะคะก็จะเป็นหน้าต่างมุ้งข้างในก็คือเปิดจากข้างในนะคะแล้วก็จะเป็นประตู แต่ที่บอกเลยว่า ถ้าคนเมาอ่ะไม่ไหวอ่ะติดเพราะประตูน้องจะสูงแค่นี้ สูงประมาณ ระดับ6กิกอ่ะก็คือต้องก้มเยอะมาก ซึ่งไม่ได้ดูสเปคไว้ตอนแรกว่ามันสูงหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ประตูมันสูงหน่อยจะได้ มุดเข้าไปแบบไม่ชนเนาะ
You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
ทุกคนดูหน้าเรา หน้าเราแดงมาก ตอนนี้น่าจะประมาณ5 โมงกว่าๆแล้วนะคะ เดี๋ยวขอ พักก่อนดูหน้าเราสิทุกคน แก้มเราจะระเบิดไหม อันนี้คือแบบหน้าแดงของจริง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของเราเนาะเวลาเราออกกำลังกายหรือว่า เราแบบ ร้อนมันก็จะหน้าแดงออกมาแบบนี้เลยนะคะ ก็ตอนนี้กางเต็นท์เสร็จแล้วแต่ว่าจะบอกว่าเราไม่สามารถกาง tarp ได้อะ ด้วยความที่มันเหนื่อยอะก็คือน่าจะกินน้อยไงที่เราบอกว่าแบบ เราน้ำหนักลดไปทำให้เราอ่อนแอไปด้วยจ้ะ แล้วก็ เดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ตอนนี้แบบแสงดีมากทุกคนพระอาทิตย์กำลังจะตก ข้างหน้าเราเป็นแบบวิวน้ำนะ เดี๋ยวเราให้ดูวิวน้ำวิวเขาเนาะนี่ คือวิวจากด้านบนจริงๆตอนแรกเราจองด้านล่างตรงใต้ต้นไม้นี้ นะคะ แต่ว่าดูแล้วมันน่าจะแดดแรงอยู่นะ ช่วงแบบสายๆเนาะพี่เขาก็เลยแนะนำมาด้านบนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูต่อว่าเราจะกาง tarp คนเดียวได้หรือไม่ หรือว่าจะต้องรอพี่บอลเนาะ
Still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 slow, go, still go, go, there's no hope, go, still go. I never answer to no, man, I still go.
โอเคทุกคนเดี๋ยวกิ๊กจะ ทำอาหารนะคะ ก็คือง่ายๆเนาะก็คือกิ๊กอะรอบนี้กิ๊กไม่ได้เตรียมอาหารไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยแล้วก็คือยังมีมาม่าที่ยังอยู่ในลังนะคะ ที่เอามาเนาะ มาม่า1ห่อก็เดี๋ยวต้มนะคะ แล้วก็ดีว่าซื้อไข่เซเว่นไว้เมื่อวานนะคะ แล้วก็อันนี้พี่บอลเอาเนื้อหมักมาเป็นคอหมูย่างนะคะ ซึ่งไม่รู้แก๊สจะพอไหมเนาะมันเหลือแค่2กระป๋อง ซึ่งเป็น2กระป๋องที่ใช้ไปแล้วค่ะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำอาหารง่ายๆก่อนให้พี่บอลทานก่อนก็คือที่เป็น มาม่านั่นเองค่ะ เราเหนื่อย เราไดเอทเราไม่มีแรง เห็นกระทะเล็กๆแบบนี้นะคะ เตาเล็กๆแบบนี้คือเดือดดีมากนะคะ อันนี้เราก็ขายอยู่นะคะ รุ่นนี้มีสีขาวกับสี น้ำตาลเนาะ ออกน้ำตาลนะคะ ซึ่งน้องใช้งานได้ดีนะคะสำหรับกิ๊กเนาะ แล้วก็กระทัดรัดเก็บง่าย เสียดายไม่ได้แบบมีถุงมาให้ด้วยเนาะ ไม่ได้มีกระเป๋ามาให้ด้วย เดี๋ยวถ้าแบบรออีกสักพักนึงอะจะเอาเข้ามาอีกล็อตนึง ใครสนใจก็ติดตามล็อตเก่ายังเหลืออยู่ประมาณ2ชิ้น ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อาหารแคมปิ้งมันก็จะธรรมดาธรรมดาเนาะ น่าจะคอหมูแบบไม่รู้จะเรียกทอดหรือว่าจะเรียกย่างเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะของที่ไม่ได้ค่อยพร้อมเท่าไหร่มันก็คือแคมปิ้งอะทุกคน เราไม่ได้มาพักโรงแรมเข้าใจปะ
I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the
หลังจากที่ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศในลานแล้วนะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนมาดูห้องน้ำส่วนตัวของเรากันค่ะ ที่นี่นะคะเป็นห้องน้ำส่วนตัวเนาะของกิ๊กจะได้เบอร์ 5 ค่ะ ข้างในคือกว้างมากนะคะ จะแบ่งเป็นโซนขับถ่ายแล้วก็เป็นโซนเปียกนั่นเองค่ะ การมีห้องน้ำส่วนตัวเนี่ยมันคือดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะไม่ต้องขนอุปกรณ์อาบน้ำไปมานะคะ เราสามารถวางไว้ในห้องอาบน้ำของเราได้เลยเนาะ และที่สำคัญเราไม่ต้องต่อคิวด้วยนะคะ
Until I look away. But I've known you too Long it hurts to watch your
โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะพาทุกคนไปดูต่อนะคะ จากห้องน้ำนะคะ ขึ้นไปยังจุดที่กิ๊กปักเต็นท์นะคะ ก็คือจะอยู่โซนด้านบนสุดแล้วก็ในสุดเลยนะคะ ซึ่งพี่เขาก็แนะนำตอนแรกเขาก็กังวลว่าเราจะอยู่ได้ไหม ตอนแรกพี่เขาคิดว่าเรามาคนเดียวเนาะ แต่ต่อให้มาคนเดียวกิ๊กก็ว่ากิ๊กอยู่ได้นะ มันก็คือจะเงียบ แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวเนาะ
Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:58 นาทีนะคะ ซึ่งกิ๊กก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมนะคะ ตื่นประมาณ 6 โมงแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เมื่อกี้พาไปทัวร์บรรยากาศที่ Disney camp ในช่วงเช้าแล้วเนาะ ก็ เช้านี้ก็มีลมนะคะ ลมเย็นสบายนะคะ แต่ว่า ไม่ได้หนาวมากอะไรขนาดนั้น แต่ว่าก็เย็นอยู่นะคะ เมื่อคืนกิ๊กก็ หลับ ไม่รู้มีคนบอกว่ากิ๊กนอนกรน ซึ่งกิ๊กก็นอนกรนทุกวัน <chuckles> ก็เลยไม่รู้ว่ามันหลับสบายไหม แต่ว่าที่ตื่นทั้งคืนก็เพราะว่ามียุงเนาะ ยุงเข้าไปในเต็นท์ค่ะ อาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนน่ะ กิ๊กแบบเปิด ประตูในเต็นท์เพื่อให้พัดลมอะค่ะมันเป่าเข้าไป เพราะว่ากิ๊กเอาพัดลมมาตัวเดียวเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าใครที่มาแบบกันเป็นแพ็คคู่อะไรเงี้ย แนะนำว่าให้2ตัวดีกว่า เพราะว่าบางทีคนอยากอยู่ข้างนอก อีกคนอยากเข้าไปนอนในเต็นท์อะไรเงี้ยค่ะ มันก็ต้องใช้2ตัวเนาะ แล้วเต็นท์สีดำมันก็จะ เอาจริงๆนะ มันก็น่าจะดูดแสง มันก็จะมีความร้อนอะไรเงี้ย อยู่มากกว่าแบบเต็นท์ระบายอากาศชนิดอื่นๆ ค่ะ เช้านี้นะคะ กิ๊กก็จะมา ทำอะไรกินดีอะ ก็มันจะมีของเหลือเมื่อคืน นะคะ มดขึ้นเต็มเลย ข้อเสียของการแคมปิ้งก็คือถ้าเราไม่เก็บอาหาร ไม่หมาก็พวกมดต่างๆนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10:50 นาทีนะคะ ซึ่งพี่บอลก็คือต้องรีบออกไป เผอิญมีภารกิจเนาะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บเต็นท์ต่อค่ะ บ๊ายบาย
ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามชมตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้าย หลังจากนี้นะคะ กิ๊กก็จะพยายามอัพคลิปมาเรื่อยๆนะคะ อาจจะเป็นการเที่ยวคนเดียวบ้างนะคะ เที่ยวกับแฟนบ้างนะคะ มีข้อคิดเห็นอย่างไร มีข้อเสนอแนะอย่างไร อยากจะไปเที่ยวที่ไหน ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ฝากทุกคนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิ๊กด้วยนะคะ กับรายการลากแฟนเที่ยวค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย